แม่กิ่งพาดูลิง ลิงสามกุมารปีนป่ายในกรง ของแม่จรัสศรี ปีนขึ้นปีนลงอยู่เงี้ยค่ะ สามพี่น้องเขาเล่นกัน ส่วนรุ่นใหญ่ของเรา นั่งกินลมชมวิวเหรอลูกหืม ทองเอกนั่งมองอะไรลูก ฮะ นั่งกินลมชมวิวใช่ไหมลูกอ๋อไม่ได้ออกตั้งนานแล้วครับแม่ ผมคิดถึงสวนหย่อมครับใช่ไหมลูก ผมคิดถึงสวนหย่อมมากเลยผมไม่ได้ออกมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว นี่ค่ะ เด็กๆก็จะพากันนอน นอนเล่นกัน อย่างสบาย ออกมาสวนหย่อมของเล่นก็ตามมาค่ะ ของเล่นก็ตามมา ในบ้านก็เริ่มเต็มด้วยของเล่น เมื่อกี้พากันเล่นอุโมงค์กัน สนุกสนาน คนนี้พานำใช่ไหมลูก ทองแท้ของแม่พานำเล่นใช่ไหมหาอะไรเนี่ย ฮะหาอะไร หาอะไรลูก อยู่ข้างนอกน่าจะมีอะไรให้หนูหาเยอะเลยนะลูก หืม พี่ทองเอกทองทิวของเรา ชะเง้อหาแมลงค่ะ พอดีเด็กๆเพิ่งกินอาหารเสร็จก็เลยมานั่งรับลมชมวิว มีลมเข้ามาอยู่นะคะลมเย็นๆเข้ามา ส่วนสองหนุ่ม ไม่ยอมออกจากกรงยึดครองกรงแล้วค่ะ เคนตะอยากออกมาเล่นไหมลูก ฮะ เคนตะอยากออกมาเล่นไหม แต่ก็คงออกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขายังระแวงยังกลัวยังตะปบอยู่ แต่กับแมวด้วยกันเขาไม่ตะปบนะคะแต่กับคนเนี่ยเขาจะตะปบ กับน้องๆก็ไม่เห็นเขาตะปบ ชอบมากเลยใช่ไหมลูก ฮะ อยู่ในกรงนี่ชอบมากเลยใช่ไหม พอดีในห้องแม่กิ่งยังไม่ได้ติดไฟค่ะ ในห้องยังไม่ได้ให้ช่างมาทำไฟ แต่ว่ามันมีไฟอยู่ข้างหน้าห้องมันก็จะเห็น มันก็น่าจะกำลังดีอะค่ะ เพราะว่าในห้องจะได้ไม่ต้องสว่างจ้ามาก เผลอๆแม่กิ่งอาจจะไม่ติดด้วยซ้ำ เอาแค่ไฟข้างนอกก็น่าจะพอ